กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง และกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันเด็กหญิงลิศลาบัวหลวง เป็นตัวแทนจากโรงเรียนวังโมกพิทยาคม จะมาบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่อง จิตอาสาลดปัญหาสังคม จิตอาสานำพาไทยทั้งชาติ ป่าวประกาศสามัคคีสีสร้างสรรค์ จิตอาสามีน้ำใจไปด้วยกัน ร่วมใจกันเป็นผู้ให้ไทยพัฒนา การทำความดีพึงรักษา จิตอาสาพึงกระทำ จิตอาสาคือ การตระหนักรู้ เป็นจิตที่ไม่นิ่งดูดายต่อสังคม หรือความทุกข์ของผู้คน มีความปรารถนาเข้าไปช่วย ไม่ใช่ด้วยการให้ทาน ให้เงิน แต่เป็นการเสียสละเวลาเพียงเล็กน้อย เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่เพื่อประโยชน์เพื่อผู้อื่นอย่างเดียว แต่เป็นการพัฒนาจิตวิญญาณของเราด้วย เพื่อให้สังคมไทยมีจิตสำนึกของการมีจิตอาสา ช่วยเหลือคนในสังคมมากขึ้น ทุกคนต่างมีความสามารถเฉพาะตัวที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ในการแบ่งปันน้ำใจเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นตามความสามารถของตนเอง ซึ่งผลตอบแทนของการเป็นคนที่มีจิตอาสา หรือมีน้ำใจนั้น คือ ความสุข ความอิ่มใจ ความภาคภูมิใจที่ได้ปฏิบัติงาน ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ จิตอาสาเป็นการให้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เพราะมุ่งมุ่งเน้นการให้มากกว่าการรับ ช่วยให้สังคมน่าอยู่ เป็นสังคมที่มีคุณภาพ อยู่ร่วมกันได้อย่างพึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งคุณลักษณะของการเป็นคนที่มีจิตอาสา หรือมีน้ำใจนั้น คือ หนึ่ง มีความประพฤติที่ซื่อตรง มีความคิดเป็นอิสระในการเลือกที่จะอาสา ทำตามความสามารถและประสบการณ์ สอง มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และสังคม สาม ไม่หวังผล ไม่หวังรางวัล ไม่หวังผลตอบแทนเป็นเงินทอง สี่ มีเป็นผู้ที่มีความปรารถนาที่จะให้ และมีจิตสำนึกที่ดีในการทำความดี ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด หากเราพบเห็นใครได้รับความเดือดร้อน เราควรถามไถ่และหากพอช่วยได้ เราก็ควรให้ความช่วยเหลือ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยไม่ต้องมีใครมาคอยกำชับจิตใจใคร ให้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของสังคม จนเป็นวัฒนธรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งการทำความดี มีน้ำใจ และมีจิตอาสานั้น ไม่จำกัดอายุ การศึกษา เพศ หรืออาชีพใดๆ และไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น หากแต่เป็นการกระทำด้วยจิตสำนึกที่ดี เพียงเท่านี้ สังคมไทยก็จะน่าอยู่ขึ้น จิต จิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดี ความเป็นหนึ่ง ความเป็นหนึ่ง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทุกคน ทุกฝ่าย จะช่วยให้สังคมน่าอยู่ ทุกคนมีคุณธรรม มีน้ำใจ มีจิตอาสาแบ่งปัน เป็นที่ตั้งของความรัก ความสามัคคี เพียงเท่านี้ก็ขึ้นชื่อว่าสังคมไทย เป็นสังคมที่น่าอยู่ เป็นสังคมที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาในสังคมหลาย ๆ เรื่องนั้น สิ่งที่จะขจัดปัญหาในสังคมได้เป็นอย่างดี คือ ความมีน้ำใจ แบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และที่สำคัญคือ การมีจิตอาสา จะช่วยแก้ปัญหาในสังคมได้เป็นอย่างดี ตามแนวทางการปฏิบัติตน เพื่อเป็นคนที่มีจิตอาสา ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ดังนี้ ประชาชนจิตอาสาคือ ประชาชนที่มีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม เพราะคำว่าสาธารณะคือ สิ่งที่ไม่ได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง จิตสาธารณะจึงเป็นความรู้สึกถึงการเป็นเจ้าของในสิ่งที่เป็นสาธารณะ ในสิทธิและหน้าที่ที่จะดูแลรักษาร่วมกัน ทั้งนี้ยังหมายรวมถึง จิตของการที่รู้จักความเสียสละในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และช่วยแก้ปัญหา สร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม มีน้ำใจใครก็รัก สมัครจิต แม้ใครคิดใส่ร้ายให้เย้ยหยัน จิตใจดีเอื้อเฟื้อเพื่อแบ่งปัน จิตอาสานั้นจะนำไทยให้เจริญ ขอบคุณค่ะ